ฉลามยักษ์เมกาโลดอน ฉลามที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ วันหยุดของใครหลายๆคน และอาจจะเป็นวันทำงานของใครหลายๆคนเช่นเดียวกัน ถ้าพูดถึงฉลาม ฉลามขาวในยุคปัจจุบัน เราก็ว่ามันตัวใหญ่และน่ากลัวมากแล้ว แต่เจ้าฉลามเมกาโลดอนนี้ จัดว่าเป็นตำนานแห่งนักล่าใต้ท้องทะเลอย่างแท้จริง มันมีขนาดที่ใหญ่ยักษ์กว่าฉลามขาวในปัจจุบันหลายเท่า และหลักฐานที่ค้นพบในรัฐแคลิฟอร์เนีย พื้นที่ที่เคยเป็นก้นทะเลมาก่อน เมื่อหลายล้านปีมาแล้ว ได้มีการพบฟอสซิลฟันของฉลามที่มีขนาดใหญ่เกินกว่าปกติ โดยมันมีความยาวถึง 7 นิ้ว หรือราว 17 เซนติเมตร และเมื่อนำไปเทียบกับขนาดของฟันฉลามขาวในปัจจุบัน ทำให้คาดคะเนขนาดลำตัวของเจ้าเมกะโลดอนนี้ ได้ว่ามันน่าจะมีขนาดลำตัวที่ยาวกว่า 18 เมตร หรืออาจจะมากกว่านั้น และมีน้ำหนักมากถึง 100 ตัน เมกะโลดอน หรือเรียกสั้นๆว่าเมก ปลาฉลามขนาดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันมีรูปร่างและลักษณะรวมทั้งพฤติกรรม คล้ายกับปลาฉลามขาว แต่ทว่าเมกะโลดอนมีขนาดลำตัวที่ใหญ่กว่ามากๆ ซึ่งเรามาดูขนาดของเมกะโลดอนเมื่อเปรียบเทียบกับฉลามชนิดอื่นๆกันดีกว่าค่ะ ตามภาพที่ได้แสดงนี้ คุณอาจจะรู้สึกช็อกกับขนาดของเจ้าเมกะโลดอนเลยทีเดียว เพราะว่ามันใหญ่มาก สีเขียวคือขนาดของฉลามขาวในปัจจุบันที่มีขนาดโตเต็มวัย สีม่วงคือขนาดของฉลามวาฬ ปลาฉลามที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน สีแดงคือขนาดของเมกะโลดอนที่ถูกคาดการเอาไว้ สีเทาคือขนาดของเมกะโลดอนที่โตเต็มที่ และนี่คือฉลามขาวในยุคปัจจุบัน ฉลามวาฬยุคปัจจุบัน โชคดีนะคะ ที่เจ้าเมกะโลดอนนั้นไม่ได้เหลือรอดมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะหากมันยังอยู่ก็คงจะไม่มีใครกล้าออกเรือไปกลางทะเลลึกแน่ๆ เพราะคุณอาจจะโดนงาบไปพร้อมๆกับเรือได้เลยทีเดียว เห็นขนาดแล้วก็ต้องพูดว่าสยองจริงๆเลยนะคะสำหรับเจ้าเมกะโลดอน ฉลามที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยเจ้าเมกาโลดอนมีชีวิตอยู่ในช่วงยุคนีโอจีน หรือราว 23-1.81 ล้านปีก่อน โดยแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรในแถบทวีปอเมริกาใต้ในปัจจุบัน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่าเมกาโลดอนกินอาหารโดยไม่เลือก และอาจจะกินวาฬด้วย เนื่องจากมีการขุดค้นพบกระดูกวาฬที่มีรอยฟันคล้ายรอยฟันของฉลามกัด เชื่อกันว่าเป็นรอยฟันของเมกาโลดอน โดยเหยื่อของเมกาโลดอนชนิดหนึ่งคือออโดเบนโอเซสออฟซึ่งเป็นวาฬในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่มีลักษณะคล้ายนาวาฬในยุคปัจจุบัน ขนาดของเมกาโลดอนอาจจะมีความยาวประมาณ 20-22 เมตร ฟันของเมกาโลดอนมีความยาวประมาณ 21 เซนติเมตร และมีขนาดกรามใหญ่ถึง 2 เมตร นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเมกาโลดอนที่ยังอ่อนจะอาศัยอยู่ตามชายฝั่งทะเล และตัวใหญ่จะออกหากินตามทะเลเปิด และก้นมหาสมุทร โดยสามารถว่ายน้ำและโจมตีเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าปัจจุบันเมกาโลดอนได้สูญพันธุ์ไปแล้วกว่าราว 15 ล้านปีก่อน คาดว่าอาจเป็นเพราะวาฬเริ่มอพยพสู่เขตน้ำเย็น ซึ่งเมกะโลดอนอาศัยอยู่ได้แค่เขตน้ำอุ่นเท่านั้น มันไม่สามารถเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายได้เหมือนกับปลาฉลามขาว จึงไม่มีอาหารขนาดใหญ่พอสำหรับมัน จึงเป็นสาเหตุให้เมกะโลดอนเริ่มสูญพันธุ์ไปจนหมด แต่ยังเหลือปลาที่ยังมีความใกล้เคียงกันมากที่สุดก็คือ ฉลามขาว ความใหญ่และความน่ากลัวของเมกะโลดอน ทำให้มีผู้นำไปสร้างเป็นนวนิยาย และภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่อง เช่น Shark Attack 3 Megalodon ในปีคริสตศักราช 2002 หรือนวนิยายเรื่อง Megalodon นวนิยายแนววิทยาศาสตร์สยองขวัญ โดยดร.ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์ นักเขียนและนักมีนวิทยาชาวไทย อย่างไรก็ดีในปีคริสตศักราช 1933 มีชายชาวอเมริกันคนหนึ่งอ้างว่าเขาได้พบกับฉลามตัวหนึ่ง ที่มีขนาดใหญ่กว่าฉลามปกติทั่วไปหลายเท่า โดยพบที่มหาสมุทรแปซิฟิก นอกชายฝั่งของสหรัฐอเมริกา เขาอ้างว่าเฉพาะส่วนหัวของมันก็มีขนาดใหญ่ราว 10 ฟุต อันหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งได้ติดตั้งกล้องน้ำลึก เพื่อบันทึกภาพการกินเหยื่อของฉลาม และพบฉลามตัวหนึ่งที่มีขนาดใหญ่มาก โดยที่นักวิทยาศาสตร์ไม่รู้ว่ามันคือฉลามชนิดใด แต่อาจมีความเป็นไปได้ว่ามันคือเมกาโลดอน แต่มีผู้สันนิษฐานอีกว่ามันคือปลาฉลามสลิปเปอร์แปซิฟิก ซึ่งโตเต็มที่ยาวได้ถึง 7 เมตร ค่ะ ในใต้ท้องทะเลลึกก็ยังมีสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับอีกมากมาย ที่รอให้เราค้นพบนะคะ ไม่แน่ว่าเจ้าเมกะโลดอนอาจจะยังคงหลงเหลืออยู่ก็เป็นได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่สุดในโลกค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไป อ๋อ และอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะ มีคลิปต่างๆมากมายเลยที่เราตั้งใจนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สวัสดีค่ะ